โอเค ไปไปครับไป ยินดีต้อนรับสู่รายการหาเรื่องถ่ายคลิป สามสองหนึ่งเปิดรายการ สวัสดีครับ พอดี มากินบิงซูไม่มีอะไรทำ <laughs> มาครั้งแรกด้วย เดี๋ยวสั่งไปละ รอดูกัน ดังแล้วต้องมาเอา เออ twenty please thank you
Let us know if you need anything else.
Thank you เดี๋ยวค่อยไปถ่ายกันที่โต๊ะนะ <laughs> เมื่อกี้ไปยกมา อันนี้คืออะไรเอ่ย green tea เหรอพี่ฮะ
อืม green tea
เป็น green tea แล้วข้างบนเป็นไอ้อะไรนะ
ถั่วแดง
ถั่วแดง ของผมจะเป็นอันนี้ ถั่วแดงแล้วก็เป็นเผือก เป็นเกล็ดขนมปังเหรอ
ไปเป็นมะพร้าวครับ
มะพร้าว
แต่เรากินแล้วติดคอ
ไอ้ยะ
คราวที่แล้วผมกิน
อ๋อ มาอร่อยมาติดคอนี่อันนี้อันนี้เหรอพี่
อืมมันเป็นมะพร้าวไงมะพร้าวอบเนี่ย
มะพร้าวอบแห้ง อืม ผมพลาดแล้ว
ก็อร่อยนะนะแต่อร่อยอยู่
อร่อยอยู่
ไม่ใช่
อืม
เป็นมะพร้าวแค่ตรงรอบๆอ่ะ
อ่า อืม แล้วก็ต้องราดนมข้นใช่ไหมพี่ ไอ้นมข้นเนี่ยนะ
บอกผมคงไม่ราดนะ
ขอขอลองดู แล้วมันราดยังไง เพราะถ้าถ้ามันราดมันก็หกเลยสิ
อืมก็จะไม่ราดไงผมก็ไม่ราดไม่มันหวานอยู่แล้วนะ
อ๋อ มันหวานอยู่แล้ว ไม่แต่ถ้าราดมันหกเลยไง <laughs> มะพร้าว อืม เป็นคนชอบกินถั่วแดงมาก เมื่อก่อนกินประจำเลย มันเหมือนเป็นผงทาโร่อ่ะ
อืม ก็ของผม
อืม อืม
ข้างล่างมันจะมีไอติมเพิ่มอีกมั้ง
อืม มีความสุข แต่ชาเขียวเนี่ยก็น่าอร่อย
นั้นก็อร่อยเพียงแต่เพียงแต่ว่ามะพร้าวมันติดคอ
อืม
แต่ก็อร่อยดีอยู่ อืมก็นิดเดียว แค่มะพร้าวแค่นี้เอง
อืม
มะพร้าวอบแห้ง
น้ำแข็งเหรอ
งั้นน้ำแข็ง
อืม
แต่อันนี้น้ำมะพร้าวเขารอบๆที่มันเนี่ย
อืม
ที่มันติดคอที่ผมไม่ชอบ
อืม
แต่ผมไม่ค่อยชอบมะพร้าวอยู่แล้วด้วยไง
อืม อุ้ยตักกินมีความสุขมาก
อร่อยอยู่
อืม โอเค เทคสองถ่ายต่อเพราะว่าก็ยังขุดข้างล่างไม่ได้ ข้างล่างเป็นไอติมเผือก นี่
อืม
ของพี่เป็นชาเขียวเนาะ
ใช่ครับ
พอขุดข้างล่างออกมา อืม
แต่หวานอยู่แล้วนี่ไงถึง
พี่ พี่อันนี้คืออะไรกันแน่เนี่ย
อันนั้นคือ
มันคืออะไรวะ
อะไรเหนียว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 อะโมเขาเรียกอะไรโมจิเอง
โมจิเหรอ โมจิเหรออืม
แป้งอ่ะ
เฮ้ยอร่อย เฮ้ยอร่อยจริงหืม มันจะเป็นแป้งเหนียวๆ โมจิ นุ่มมาก ตอนนี้นะ กิน ไอติมเผือกกับถั่วแดงพร้อมกันน่ะอร่อยมาก เนี่ยนะ แสดงว่าเราเพิ่มความหวานได้ใช่ไหมเอ่ย
โอ้ยังไม่หวานอีกเหรอ
<laughs> มันจะต้อง เอาหน้าเพื่อคนดูพี่เราต้องทำได้ อืม ครับ เนี่ยแหละพี่ถ้ากินธรรมดาไม่เป็นต้องถ่ายคลิปด้วยในปัญหาเลยเนี่ย อืม นี่นะเมื่อกี้ลาดไปละ
น่าไปสั่ง น่าไปอีกร้านหนึ่งมากกว่าอีกนะถ้าจะถ่ายคลิป
อืม เดี๋ยวขอหน้าเอาเลยพี่ อืมอืม อร่อยครับเดี๋ยวย่างพี่โออยู่มีอีกถ้วยหนึ่ง <laughs> อร่อย เอาละ เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยไปนอกคลิป สรุปหมด บรรยากาศร้านก็เลยนะโอเค โอ้ยอร่อยมากครับแล้วก็เอาไปเอาไปคืนตรงนู้นละอีกทีหนึ่งอ่าเดี๋ยวรอพี่เขาฟองน้ำแป๊บหนึ่งโอเคไปนอกร้านดีกว่า ถ่ายปิดคลิป อ่า แล้วก็ ร้านนี้นะครับผม ซิมบีมบีมโอเคกลับก่อนกลับก่อน ช่วงหาเรื่องถ่ายคลิปสวัสดีครับ